สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chompu Handicrafts นะคะ ก่อนรับชมฝากกด subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะชวนมาถักหมวกปีกกว้าง ลายปีกนก ซึ่งเป็นลายที่ถักง่ายๆนะคะ โดยอุปกรณ์จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด สองจุดศูนย์ มิล ใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์สี่ในการถักนะคะ เริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมหรือเมจิกริงขึ้นมานะคะ สอดเข็มเข้าไปในห่วงเกี่ยวไหมขึ้นมา ถักล็อกไว้หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นให้เราถัก X ลงไปในห่วงวงกลม หก ครั้งนะคะ สัญลักษณ์ในการถัก X ก็คือการถัก simple crochet หรือการถักควักธรรมดา หนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ เมื่อถัก X มาได้ครบ หก ครั้งแล้ว ก็ดึงปลายไหมเพื่อให้ห่วงวงกลมชิดกันเข้ามานะคะ จากนั้นขึ้นต้นแถวที่สองเราจะถักวนต่อไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ขอขั้นระหว่างแถวไว้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สองให้เราถัก V เจ็ด ครั้ง สัญลักษณ์ในการถัก V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวนั่นเองนะคะ เมื่อถักได้ครบ เจ็ด V ก็จะครบแถวพอดีนะคะ ต่อไปในแถวที่สาม เราจะถัก X สลับกับ V เจ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่หนึ่งเป็น X ถักลงไปหนึ่งหลัก ครั้งที่สองถัก V ก็คือถัก X ลงไปสองครั้งในหลักเดียวนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สี่ ถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V เจ็ด ครั้งค่ะ ตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ และ V เซตแรกนะคะ ดึงไหมมาคั่นระหว่างแถวไว้นะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V ค่ะ เดี๋ยวขอข้ามไปเมื่อเราถักจบแถวแล้วนะคะ ถักจบแถวที่สี่แล้วต่อไปขึ้นแถวที่ห้า เราจะถัก สาม เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ ตรงนี้ได้ สาม เอ็กซ์ สลับกับ V หนึ่ง เซตแล้วนะคะ ถักวนต่อไปจนได้ครบ เจ็ด เซตค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่หก แถวนี้เราจะถัก สี่ เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ ตรงนี้ถักได้ สี่ เอ็กซ์ สลับกับ V หนึ่งเซตแล้วนะคะ ถักวนไปจนได้ครบ เจ็ด เซตค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่ เจ็ด ถัก ห้า เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ ถักได้ ห้า เอ็กซ์ แล้วตรงนี้เป็น V นะคะ ถัก ห้า เอ็กซ์ สลับกับ V ได้ หนึ่ง เซตแล้ว ถักต่อไปจนได้ครบ เจ็ด เซตนะคะ เราจะเห็นว่าแถวของการถักขยายวงกลม หลักของ x จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแถวละหนึ่งหลักนะคะ เป็นเทคนิคในการถักขยายขนาดของวงกลมให้ขยายกว้างออกนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะขยายขนาดวงกลมต่อไปอีก อย่างเช่นแถวที่แปด เราก็จะถักเพิ่มมาอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นก็คือถัก หก เอ็กซ์ สลับกับ V นั่นเองนะคะ เราก็ถัก หก เอ็กซ์ สลับกับ V แบบนี้วนไปจนครบรอบแถวหรือถักให้ได้ครบ เจ็ด เซต จากนั้นเราก็ขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ โดยในแถวใหม่เราจะเพิ่ม x ไปแถวละหนึ่งหลัก ซึ่งในแถวที่เก้าก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ สลับกับ V แถวที่สิบเป็น แปด เอ็กซ์ แถวที่สิบเอ็ดเป็น เก้า เอ็กซ์ แถวที่สิบสองเป็น สิบ เอ็กซ์ และแถวที่สิบสามเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ เพื่อนๆสามารถใช้หลักการนี้ถักขยายขนาดของวงกลมได้ทั้งในหมวกและกระเป๋าและชิ้นงานอื่นๆได้เลยนะคะ สำหรับการถักหมวกใบนี้ถักมาได้ครบ สิบสาม แถว จะวัดขนาดรัศมีได้ แปด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นขนาดความกว้างของตัวหมวก ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการหมวกขนาดใบใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวหรือเพิ่มขนาดรัศมีออกไปอีกได้ โดยใช้หลักการขยายขนาดของวงกลมนะคะ สำหรับใบนี้ขนาดพอดีแล้ว ต่อไปเราจะถัก X หลักละหนึ่งครั้งเพื่อให้หมวกค่อยๆโค้งลงเป็นด้านข้างของศีรษะนะคะ เราจะถัก X หลักละหนึ่งครั้งต่อกันสามแถวเลยนะคะ เมื่อเราถัก X ต่อกันสามแถวตรงนี้ถักมาถึงแถวที่สิบหกแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่เราขยายขนาดหรือเพิ่มจำนวนหลักนะคะ เราก็ขยายขนาดต่อจากแถวที่สิบสามเลยนะคะ ตอนนี้ถัก X มาได้สิบสองครั้งแล้ว หลักต่อไปเป็นการถัก V นะคะ ถัก สิบสอง X สลับกับ V ได้หนึ่งเซต เดี๋ยวให้เพื่อนๆถักต่อไปอีกจนได้ครบเจ็ดเซต ก็จะครบแถวนะคะ เมื่อถัก สิบสอง X สลับกับ V มาได้ครบเจ็ดเซต ก็จบแถวพอดี หลักสุดท้ายจะเป็นหลักของ V นะคะ ต่อไปในแถวที่สิบแปด เราจะเริ่มต้นถักลายปีกนกนะคะ ตรงนี้เพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นจะเปลี่ยนไปใช้ไหมอีกสีนะคะ การเปลี่ยนสีไหมให้เปลี่ยนที่ตำแหน่งของการถอดเข็มนะคะ การถักลายปีกนกให้เราข้ามไปหนึ่งหลักไปถัก X ลงสองครั้งในหลักเดียว หรือคล้ายๆการถัก V นั่นเองนะคะ ตรงนี้รวบเอาปลายไหมทั้งสองสีไปด้วยเลยนะคะ จากนั้นข้ามหนึ่งหลัก ปล่อยไหมอีกสีไว้ที่ตำแหน่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาใช้ในรอบถัดไป ไปถัก X สองครั้งลงในหลักที่สองนะคะ ข้ามอีกหนึ่งหลัก ไปถัก X สองครั้งลงในหลักถัดไปค่ะ ทำซ้ำนะคะ ถักด้วยรูปแบบนี้วนไปจนได้ครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว แถวต่อไปเราจะข้ามไปถักลงบนหลัก X หลักที่สองของแถวข้างล่างนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้เราจะเปลี่ยนไปใช้ไหมอีกสี เปลี่ยนสีของไหมที่ตำแหน่งการถอดเข็มนะคะ ข้ามไปถัก X ลงข้างหน้าหลักนะคะ ที่หลักที่สองของลายในแถวข้างล่าง หลักแรกให้รวบปลายไหมอีกสีไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ปล่อยไหมอีกสีไว้ที่ตำแหน่งนี้ เดี๋ยววนกลับมาใช้ในรอบถัดไปค่ะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว ก็สลับไปใช้ไหมอีกสีด้วยวิธีการเดิมนะคะ แถวนี้เราก็ถักลงที่หลักที่สองของลายในแถวข้างล่างนะคะ ให้เราถักสลับสีลงไปแบบนี้จนถึงแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ เมื่อถักลงไปจนถึงแถวที่ ยี่สิบแปด แล้ว ลองวัดความสูงของตัวหมวกดู ใบนี้จะได้ สิบหก เซนติเมตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการหมวกที่มีขนาดความสูงมากกว่านี้ก็สามารถถักเพิ่มลายได้นะคะ จากนั้นเราจะถักแถบเพื่อเตรียมถักส่วนที่ขยายของปีกหมวกนะคะ ด้วยการถักลาย X หรือลายควักธรรมดา แถวที่ยี่สิบเก้าให้ข้ามหลักแรกไปก่อนนะคะ จากนั้นถัก X หลักละหนึ่งครั้ง หลักแรกให้รวบปลายไหมอีกสีไว้ก่อนนะคะ จากนั้นปล่อยไหมอีกสีไว้ที่ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาใช้ในรอบถัดไปนะคะ ถัก X หลักละหนึ่งครั้งแบบนี้ต่อกันสามแถวนะคะ เมื่อถัก X ต่อกันได้สามแถวแล้ว ต่อไปในแถวที่สามสิบสอง จะเป็นแถวที่ถักขยายหลักเพื่อทำปีกหมวกนะคะ แถวนี้จะถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปีกหมวกที่ไม่บานมาก สามารถปรับไปใช้ สาม เอ็กซ์ หรือ สี่ เอ็กซ์ สลับกับ V ก็ได้เช่นกันนะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V แบบนี้วนไปจนได้ครบรอบแถวนะคะ เมื่อถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V วนมาจนได้ครบรอบแถวแล้ว แถวต่อไปจะถักลายปีกนก สามแถวต่อกันนะคะ เปลี่ยนไปใช้ไหมอีกสีที่ตำแหน่งการถอดเข็มนะคะ ข้ามหนึ่งหลักก่อนเพื่อไปถักลายปีกนกค่ะ แถวต่อไปสลับสีก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ ถักลายปีกนกแบบนี้ต่อกันจนได้ครบสามแถวนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวของการถัก X โดยการขยายหลักนะคะ เราก็ถักขยายหลักต่อจากหลักก่อนหน้านี้ นั่นก็คือถัก สาม เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ ตรงนี้ถัก สาม เอ็กซ์ สลับกับ V แบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เราจะใช้วิธีการถักแถวของ X โดยการเพิ่มหลัก สลับกับการถักลายปีกนก สาม แถว แบบนี้ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าต้องการปีกหมวกที่กว้างมาก เพื่อนๆก็สามารถถักลาย X โดยการเพิ่มหลัก เพิ่มไปทีละ หนึ่ง เอ็กซ์ อย่างเช่นแถวนี้ถัก สอง เอ็กซ์ สลับกับ V ข้าม สาม แถวของการถักลายปีกนก แถวต่อไปเพิ่มหลักเราก็ถัก สาม เอ็กซ์ สลับกับ V เราจะถักลายปีกนกขั้น สาม แถว และแถวต่อไปเราก็จะเพิ่มอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นก็คือถัก สี่ เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ สามารถถักขยายปีกหมวกออกไปได้กว้างตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ สำหรับใบนี้แถวที่ สี่สิบ ถัก สี่ เอ็กซ์ สลับกับ V แล้ว จากนั้นจะทำการถัก X ต่อไปอีก สาม แถว วัดความกว้างของปีกหมวกจะได้ แปด เซนติเมตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการปีกหมวกขนาดที่กว้างมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการถักเลื่อนห่วงเพื่อทำการจบชิ้นงานนะคะ ตัดปลายไหม และเกี่ยวปลายไหมดึงลอดห่วงนะคะ เก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวหมวกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมวกถักโครเชต์ลายปีกนกของเรานะคะ แม่แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถถักตามกันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้แม่แต่ด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แม่แต่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ